ส่องชุดแฟชั่นไอซ์อภิษฎาเฉิดฉายญี่ปุ่นดูซากุระ เรียกได้ว่ากลายเป็นคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงไปอีกหนึ่งคนสำหรับนางร้ายสุดเซ็กซี่อย่างไอซ์อภิษฎา ซึ่งเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา เจ้าตัวได้คลอดทายาทคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานานหลายเดือน และด้วยความที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกด้วย และถึงแม้ว่าไอซ์จะกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่ก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ซึ่งทุกครั้งที่ไอซ์ออกมาโพสต์ภาพใน IG ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับได้อย่างถล่มทลายอีกด้วย ล่าสุดแม่ไอซ์ได้แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงประเทศญี่ปุ่น โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพดูซากุระ มาในชุดชิวๆเรียบง่าย แต่สวยและดูแพงเวอร์ พร้อมระบุแคปชั่นว่า โอเค มาดูซากุระทั้งที สรุปฝนตกทั้ง week ที่มา สวัสดีค่ะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับชมความสวยไอซ์กันอย่างไม่ขาดปาก I like this photo สวยน่ารักจังเลยค่ะ สวยๆ ก็ขอให้ฝาชีออกสื่อบ้างเนอะอยากเห็น so cute พี่หน่อยสงครามนางฟ้า พี่คุณคนสวยงาม แหมต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของสาวไอซ์สวยสดใสเกินต้านทำเอาแฟนๆถึงกับใจบางเลยค่ะ